ฝันเป็นจริงอาจารย์ไม้เอกแอด Poy ให้เน้นตัวนี้นะ1 ตุลาคม 65
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วนะคะหลังจากที่หยุดไป1วันมาพร้อมกับการบ้านในวิชาความรวยมาค่ะสมุดมาปากกาพร้อมเราต้องสอบผ่านในย่านนี้นะคะดูกาข้อสอบไปแล้วค่ะครูโอ้ยตายแล้วไม่ค่อยจะรีบนะคะเพราะว่ากลัวไม่ทันเพื่อนนั่นเองชั่วโมงนี้ขอจัดไว้ก่อนว่าซ่านนะคะและแล้วเราก็ได้เดินทางมาสู่ช่วงของการติวเข้มก่อนเข้าสู่โค้งสุดท้ายส่วนโค้งหักศอกจะลงในหน้าเพจนั่นเองนะมาดูการที่การบ้านชุดนี้เริ่มจากชุดตัวเลขของ2ตัวบนฟ้าตรงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดมินก็ได้นำมาฝากเช่นเดียวกันงวดที่ผ่านมานะคะให้03เลขออก03เข้าตรงๆเลยสำหรับชุดตัวเลขใบเขียว2ตัวบนตรงๆนั่นเองและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะและสำหรับงวดใหม่2ตัวบนฟ้าตรงๆให้มาแล้ว1ตุลาคมจะมีเลข05 06 15และ16นะคะอีกครั้งนะคะ05 06 15และเลข16นั่นเองสำหรับวันนี้เลขของ2ตัวบนฟ้าตรงๆมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นั่นเองนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของฝันเป็นจริงนะคะสำหรับงวดนี้ฝันเป็นจริงให้มา1ตุลาคม3ตัวจะมีด้วยกัน2หางนั่นก็คือเลข258กับ259นั่นเองนะคะส่วนเลข2ตัวจะมี52 58 59 28และ29นั่นเองอีกครั้งนะคะ3ตัว258กับ259 2ตัวถือว่าให้เลขเด่นเลขดังมาเช่นกันนั่นก็คือเลข58กับเลข59ก็เป็นเลขเด่นเลขดังสำหรับงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้ฝันเป็นจริง1ตุลาคมนะคะทีนี้เรามาดูการที่ชุดตัวเลขของแอด Poy กันบ้างดีกว่าสำหรับงวดที่แล้วก็หลุดนะคะงวดนี้แอด Poy ให้มา1ตุลาคม3ตัวจะมีเลข074 274และ174นั่นเองตัวเน้นก็คือ174 2ตัวเน้นๆนั่นก็คือเลข74ส่วนชุดรองจะมีเลข71 73 70และเลข72นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอด Poy งวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงซึ่งก็ถือว่ามีเลข7447นี้ตรงกันเลยนะคะกับเลขของแอดซีนแอดซีนก็ให้74มาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของแอด Poy ขออภัยค่ะแอด Poy ให้ 74 กับ 72 มาแอดซีนก็มี 74 กับ 7227 เช่นเดียวกัน ถือว่าเลขของแอด Poy ตรงกันเลยกับเลขของแอดซีนทั้งหมด 2 หาง 74 กับ 2772 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอด Poy จะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะ จากนั้นมาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของอาจารย์ปรีชานะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ปรีชาให้ 75 กับ 03 เป็นข้อมูลใหม่นะคะ เนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาแอดมินไม่ได้นำมาฝากนั่นเอง แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงให้ 75 กับ 03 มาเข้าทั้ง 75 และเข้าทั้ง 03 เลยนะคะ และสำหรับงวดใหม่อาจารย์ปรีชาให้มานะ3ตัว 1 ตุลาคมนะคะ 3 ตัวจะมี 461 741 176 และ 764 นั่นเองสำหรับเลข 2 ตัวของอาจารย์ปรีชางวดนี้จะมีเลข 46 41 61 76 74 71 69 97 และเลข 91 นั่นเองแน่นอนเลยนะคะ ก็ถือว่ามีเลข 74 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอด Poy รวมไปถึงเลขของแอดซีนั่นเองสำหรับเลข 74 นะคะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของอาจารย์ปรีชาจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมซึ่งเลขของอาจารย์ปรีชาก็มีชุดเน้นชุดตัดเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเลขชุดเน้นชุดตัดของอาจารย์ปรีชาฝั่งซ้ายเป็นเลขเน้นบนฟ้านั่นก็คือเลข 671 หางเดียว 2 ตัวจะมี 61 76 และเลข 71 นั่นเองส่วนฝั่งขวาเป็นเลขเน้นลงล่างของอาจารย์ปรีชาเน้นๆเม็ดเดียวแขนๆหางเดียวแขนๆเลยงวดนี้นั่นก็คือเลข 97 นั่นเองเน้นๆ 97 นะคะเน้นลงล่าง 97 การหลุด 91มาลุ้นกันสำหรับวันนี้เลขของอาจารย์ปรีชาซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะจากนั้นมาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของอาจารย์ไม้เอกนาคา 29 สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ไม้เอกหลุดนะคะทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้อาจจะเข้า3ตัวตรงๆก็เป็นไปได้นะคะ1ตุลาคมเม็ดเดียว3ตัวหางเดียวเลยเม็ดเดียวนั่นก็คือเลข 097 นะคะทุกคน2ตัวจะมีเลข 18 19 และ 97 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 18 19 97 3ตัวหางเดียวแขนๆนั่นก็คือเลข 097 เลขอะไรที่เรามองข้ามมักจะมาในงวดถัดไปนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะทุกคนแอดซังคนขี้ตั๋วก็เหมือนกันหลุดแค่งวดเดียวเท่านั้นก็ยังเข้า3ตัวตรงๆอีกนะคะอ่ะพรุ่งนี้แล้วนะคะเดี๋ยวแอดมินนำมาฝากสำหรับเลขของแอดซังคนขี้ตั๋วนะคะและสำหรับใบนี้แอดคณะหมูกรอบให้มา1ตุลาคม2ตัวจะมี 76 70 35 และ 36 นะคะ 76 70 35 36 สำหรับงวดนี้ซึ่งก็ถือว่ามีเลข 76 นี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดซีนแอดซีนก็ให้เลข 76 มาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันเป็นเลขจากแอดคณะหมูกรอบนั่นเองนะคะอ่ะฟังชื่อก็น่ากินด้วยนะอ่ะและสำหรับใบนี้เป็นเลขจากแอดสุยนะคะทุกคนชื่อแอดสุยแต่เลขไม่ได้สุยเหมือนชื่อนะคะทุกคนสำหรับสถิติของแอดสุยเคยเข้าติดกัน 2-3 งวดจากนั้นก็หลุดไปนะคะเป็นเรื่องปกติเลยนะคะทุกคนเลขมีเข้ามีหลุดนะและสำหรับงวดนี้1ตุลาคมแอดสุยให้มา2ตัวจะมี 17 19 67 69 และ 97 นั่นเองนะคะ 16 19 69 17 67 และ 97 นั่นเองแน่นอน 97 นี้ตรงกันเลยกับเลขเน้นลงล่างของอาจารย์ปรีชาสำหรับ 9779 นั่นเองนะคะรวมไปถึงเลข 7667 นี้ก็ตรงกันเลยกับเลขของแอสซีนแอสซีนก็ให้เลข 76 มาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของแอสสุยนั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าแอสสุยจะมาหรือว่าจะสุย 1 ตุลาคมนี้ทราบไปพร้อมๆกันนะคะและทีนี้มาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของอาจารย์เต๋านะคะทุกคนอาจารย์เต๋าให้มาฝั่งซ้ายเป็นเลขบนฟ้า3ตัวจะมี251 851 256 และ 251 นั่นเองนะคะ2ตัวก็จะมี 51 56 เม็ดเดียว 51 ส่วนฝั่งขวาเป็นเลขเน้นลงล่าง 62 63 เม็ดเดียวเน้นๆให้เน้นไปที่เลข 63 นั่นเองเป็นเลขจากอาจารย์เต๋าซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากอาจารย์เต๋างวดนี้1 ตุลาคมนะคะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะมาไหมนะคะและทีนี้เรามาทิ้งท้ายกันด้วยชุดตัวเลขของหนุ่มเหนือแอดหนุ่มเหนือให้มาสำหรับงวดนี้1 ตุลาคมนะคะฝั่งซ้ายจะมีเลข50 70 90 ฝั่งขวาจะมีเลข51 71 และเลข 91 นั่นเอง2ตัวแอดหนุ่มเหนือให้เน้นไปที่เลข50 กับ 51 อีกครั้งนะคะ50 กับเลข 51 นั่นเองตัวเน้นพิเศษนั่นก็คือเลข 51 นั่นเองแน่นอนเลย 50 51 นี้มาตรงกันเลยกับเลข 2 ตัวบนฟ้าตรงๆ 2 ตัวบนฟ้าตรงๆก็มี 05 15 เช่นเดียวกันถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของแอดหนุ่มเหนือนะคะและสำหรับเลข 3 ตัวของแอดหนุ่มเหนือจะมีเลข 150 750 และ 971 นั่นเองนะคะ 150 751 และ 971 เป็นชุดตัวเลขจากแอดหนุ่มเหนือนะคะทุกคนมาลุ้นกันสำหรับวันนี้1 ตุลาคมว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสอบผ่านไปด้วยกันในทุกพื้นที่เลยขอให้สอบผ่านทั้งห้องแอดมินเอาใจช่วยนะคะขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะเจอกันในวันพรุ่งนี้อีกทีนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ้งเฮ้งมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Try to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.